ดูย้ำซ้ำอีกรอบกับ Furiosa A Mad Max Saga ในระบบ IMAX แบบพากย์ไทย หลังจากที่ได้ไปดูหนังเรื่องนี้นะครับในรอบสื่อมาแล้วเนี่ยรอบนึงพอเปิดฉายวันแรกเราก็รีบจัดอีกครั้งในทันทีครับกับระบบ IMAX เรื่องนี้นะครับจะเป็นภาค spin-off ออกมาจาก Mad Max ที่ห่างจากภาคที่แล้วเกือบ 10 ปีเลยครับผมจะเล่าเรื่องผ่านตัวละครหลักอย่าง Furiosa ที่รับบทโดยอัญญาเทเลอร์จอยที่เป็นภาคต้นกำเนิดของเธอและใครที่ยังไม่เคยดูภาคก่อนๆมาจะรู้เรื่องและเข้าใจแน่นอนครับผมโดยในเรื่องนะครับจะเข้มข้นมาตั้งแต่เปิดเรื่องและเราจะได้เห็นพัฒนาการและการเติบโตของ Furiosa ทั้งการใช้สติปัญญาไหวพริบในการเอาตัวรอดถึงแม้ว่าบทพูดของเธอเนี่ยนะครับจะน้อยแต่พลังการแสดงของอัญญาที่ส่งออกมานั้นเนี่ยมันทรงพลังและสายตาเนี่ยดุดันมากจังหวะการเล่าเรื่องก็โคตรเร้าใจครับไม่มีสะดุดนอกจากนั้นครับเราจะได้สัมผัสความร้ายกาจของดิเมนตัสที่รับบทโดยคริสเทมเวิร์ดที่สลัดลุคเทพเจ้าสายฟ้านะครับเข้ามาสวมวิญญาณความบ้าดีเดือดระห่ำเหลี่ยมจัดและดิบเถื่อนมันมีให้เห็นครบครับผมสมกับเป็นคู่ปรับตัวฉกาจที่เป็นสีสันให้เรื่องนี้นะครับเดือดไปอีก10เท่าเลยละครับผมและหนังครับก็ยังใส่ความอลังการความจัดจ้านกับฉากแอคชั่นมาถึงแบบเต็มสูบเหยียบมิดไมล์ยิ่งในช่วงไฮไลท์การขับรถบนถนนโลกันนี่นะครับบอกตรงเลยครับผมทั้งลุ้นทั้งสนุกสุดมันหนังเล่นใหญ่ใส่ฉากแอคชั่นไล่ล่ามาแบบไม่อั้นใส่ยาวมาเกือบ15 นาทีนั่งลุ้นแทบหลังไม่ติดเบาะเสียง sound กระหึ่มที่ถ้าใครชอบเสียงเครื่องยนต์และเสียงของรถมอเตอร์ไซค์เรื่องนี้บอกเลยว่าทำได้โคตรถึงเลยล่ะครับผมในส่วนของงานดีไซน์นะครับเรื่องนี้นะครับทั้งรถทั้งเสื้อผ้าทุกองค์ประกอบบอกเลยว่าสุดทุกทางแต่ที่รู้สึกติดนะครับและเสียดายเลยก็คือช่วงฉากสงครามที่มันรวบรัดเกินไปครับผมเสียงพากย์ไทยในระบบ IMAX ก็ถือว่าไม่ติดขัดนะครับแค่รู้สึกว่าเสียงคริสเฮมเวิร์ธเนี่ยออกจะติดเสียงหล่อแบบพระเอกไปสักหน่อยแต่ก็ยังดูทรงอำนาจได้ดีอยู่นั่นเองครับส่วนใครที่กังวลเรื่องการอ่านซับเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับแต่ในระบบ IMAX เนี่ยพากย์ไทยจะมีเพียง 3 สาขาเท่านั้นก็คือ Esplanade งามวงศ์วานแคราย Westgate Cineplex และ Major Central เชียงใหม่นั่นเองครับใครนะครับไม่อยากพลาดความบันเทิงความมันดูเดือดกับฉากแอคชั่นสุดลุ้นระทึกก็อย่าพลาดชมกับเรื่องนี้นะครับ Furiosa A Mad Max Saga ที่เข้าฉายแล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์นะครับผมมีทั้งระบบปกติและระบบ IMAX นะครับ
ลาโลภดูทุกเรื่อง